สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปหวยงวดประจำวันที่1ตุลา64นะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุปหวยกันเราก็มาอ่านคำเตือนกันก่อนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกข้อมูล ที่ให้นะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ วันนี้เราก็จะมาจับคู่เด่นคู่ เด่นบนเด่นล่างเลขวิ่งนะคะ ที่เราเตรียมไว้ในช่องแต่ยังไม่ได้มีตัวเด่นนะคะ วันนี้เรา มีตัวเด่นตัวดับนะคะ ไว้ตัด นี่ค่ะ เด่นนะคะ4 7 4 5นะคะ ดับล่าง8และ0ค่ะ วิ่งนะคะ วิ่งบน7กับ8นะคะ8รอง7เด่นนะคะ วิ่งล่าง4 4เด่นค่ะ4และ5นะคะ6กับ9นี้ ถือว่าตัวเดียวกันนะ6ก็ได้9ก็ได้นะคะ ดับล่างนะคะ วิ่งเด่น7บนนะคะ รอง8ค่ะ สายวิ่งบนนะคะ วิ่งล่าง4กับ5นะคะ เราก็มาจับคู่ ที่ช่องนี้นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันก็เลย เขียนไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตามนี้เลยค่ะ จับออกมาแล้วส่วนที่วงสีแดงนี่คือตัวเด่นนะคะ เราก็จับ8 5 7 6 2 7 6 4 7 8บนนะคะ ส่วนล่างก็6 5ให้ทุกท่าน เลือก ดูนะคะ ส่วนที่วงไว้ก็คือตัวเด่นนะคะ ส่วนที่ไม่ได้วงนี้ก็ ลอง เลือกดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนผิดถูกก็ อย่าว่ากันนะคะ นี่ค่ะ ที่93ที่อยู่ในช่องเลขบนข้างล่างสุดก็คือ มาจากนี้ค่ะ 2023 9093 นะคะ หรือจะเอา 92 03 ก็ได้ แต่เราเด่น 93 นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ นี่ค่ะ 93 ที่มาจากตรงนู้น เรามาไว้สรุปตรงนี้ เพราะว่าเด่นบน จากชุดที่จับกลุ่มงวดที่แล้วก็เข้านะคะนี่ ชุดเก่า ก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนๆลองดูนะคะว่า มันมาตรงกับกลุ่มพวกนี้นะคะ 25 28 65 68 95 98 มันตรงกับเลขที่ช่อง นี่ค่ะ มันมาตรงกันเลยค่ะ ถึงได้เป็นตัวเด่นถึงได้มาวงไว้อย่างเงี้ย56 หรือ 59 ก็มาจากนี้แหละค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ถูกหวยนะคะ จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะ ไว้เจอกันวันหลังหวยออกเลยค่ะงวดนี้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็มาสรุปให้ค่ะ งวด1 ตุลา 64 สวัสดีค่ะ